ครับ สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชม คลิปพยากรณ์กันเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แต่ละราศีจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ ครับสำหรับการย้ายของดาวนะครับผมประจำเดือนกันยายนนะครับผม มีดาวอะไรจะย้ายยังไงบ้างนะครับผมอันนี้คือตำแหน่งดาวของช่วงต้นเดือนกันยายนพอเข้าวันที่เก้าปุ๊บดาวเกตของเราก็ได้ย้ายเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับผม ครับส่วน วันที่สิบต้องบอกก่อนว่า ดาวเกตไปที่ไหนก็กระตุ้นตรงนั้น จะมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันดาวเกตของเราย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้นะวันที่เก้านะครับผม ส่วนวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าดาวอาทิตย์เรา ก็จากได้ตำแหน่งเกษตรก็มาเข้าในตำแหน่งตัวนี้แทน โทษทีครับผมดาว โอเคดาวอาทิตย์เราย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับณวันที่สิบเก้า ส่วนวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมดาวพุธของเราที่อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ของราศีสิงห์จะเข้ามาได้ตำแหน่ง เกษตร ตรงนี้และก็ดาวศุกร์ของเราที่อยู่ในตำแหน่งธาตุน้ำของเราน้ำธาตุน้ำ ก็จะเข้ามาอยู่ในธาตุไฟอีกหนึ่งทีนะครับผม โอเคตอนนี้ ที่เราทำ mark ให้ท่านดูนะครับผมสีเขียวเห็นไหมครับ คราวนี้แหละนี่แหละคือ keyword ของเดือนกันยายนหนึ่งอันที่แรงๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าเป็น ศรปักเข้ามา หรือจะมองเป็นรูปว่าว เล็กก็ได้ครับผม อันนี้เป็นตำแหน่งที่ร้ายแรงของโหราศาสตร์ของเรา ก็คือ มีดาว ราหูดาวเสาร์ เล็งมาที่ดาวอังคาร ทำมุมตรงนี้พอดีนะครับผมอันนี้แหละ มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนส่วนดีก็มีส่วนเรื่องร้ายก็จะมีเกิดขึ้นนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวแต่ละราศีเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกรกฎกันนะครับผมประจำเดือน กันยายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับชาวราศีกรกฎนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ชาวราศีกรกฎจะมีเกณฑ์อะไรบ้างบวกกับ มุม ของเรานะครับผมมุมร้ายที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องของอะไรนะครับผมโอเค ในช่วงแรก เรื่องของ ดาวเกตของเราได้มีการย้ายวันที่เก้านะครับผม เข้าไปอยู่ในภพอะไร ภพ วินาศกันเกิดขึ้นนะครับผม ก็เรื่องของอยากการอยากมีโลกส่วนตัวเกิดขึ้นก็ จะมีนะครับผมหลังวันที่เก้าเป็นต้นไป เรื่องของการที่ต้องแบบว่าอยู่เงียบๆคนเดียวชั่วโมงนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวฉันไม่อยากทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าดาวเกตของเราไปทำการเร่งปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ครับส่วน ช่วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนนี้นะครับผม ก็ดาวศุกร์ความจริงก็มีการย้ายถอยหลังนะครับเขาเรียกว่าเดินถอยหลัง ก็ตาม เทคนิคก็คือจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ค่อยดี เรื่องของอะไรเรื่องของดาวศุกร์ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับผมการเงินและความรักที่เข้ามาอยู่ แต่ยังไงก็ตาม ดาวธาตุน้ำมาอยู่ในธาตุน้ำก็ยังคงให้คุณอยู่ดีนะครับผม ถึงจะมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายบ้างแต่แป๊บๆถอยออกมีเหลือมีเก็บได้นะครับผม ไปยาวๆจนถึงวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็จะย้ายลงเข้าในตำแหน่งไฟของเราพอหลังวันที่ยี่สิบแปดปุ๊บคราวนี้แหละการเงิน จะ มีการใช้กันกระหน่ำเกิดขึ้นอีกหนึ่งเดือนหน้านะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับเดือนหน้า โอเคแล้วก็ ในช่วงนี้นะครับผม ก่อนจะมีการย้ายก็คือวันก่อนวันที่สิบเก้านะครับผมดาวคู่นี้ ดาวคู่นี้ถามว่าให้คุณไหมหนึ่ง เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ของเรานี้ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับผม ก็คือเรื่องของการ มีศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างเกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลานี้ ส่วนดาวพุธก็เข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้ ก็หมายถึงการพูดการความคิดต่างๆที่มีเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องของเจ้ายศเจ้าอย่างศักดิ์ศรี เข้ามาอยู่ในชาวราศีสิงห์ราศีแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะครับผม พอดีมันเป็นคู่ตัวนี้ อาทิตย์พุธนะครับผมอาทิตย์พุธของเราในตำแหน่งนี้ จะกลายเป็นเรื่องของการพูดการจาแรงๆเกี่ยวกับเรื่องของศักดิ์ศรีเกียรติยศต่างๆนานา ก็ให้ระวังนะครับผมเพราะมาอยู่ในภพของการเงินนะครับผมมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้สองมุมก็คือหนึ่ง การที่เราไปพูดจาดูถูกว่าเฮ้ยกูรวยเว้ยกูมีตังค์ทำอะไรก็ได้พวกมึงห่วยอะอะไรอย่างนี้ หรือถูกเขาเหยียดหยามกลับมานะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า มุมสัมพันธ์มันก็ทำให้เกิดขึ้นได้เช่นกันเกิดความเครียดเกิดความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ อาจจะมีเกณฑ์ดูถูกนะครับผมโดนเขาดูถูกมากกว่าถึงเครียด หรือเราก็ระวังว่าเราไปดูถูกเขาเดี๋ยวจะมีปัญหา พูดจาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมาได้นะครับผม เกณฑ์ที่จะพูดจาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมาได้ ก็จะเบาลงนะครับผมและคราวนี้ช่วงปลายเดือน ดาวอาทิตย์กับดาวพุธของเราก็จะมีการย้ายเข้ามาในตรงนี้ ตำแหน่งที่จะต้องระวังอีกอันหนึ่งมุมปลายหอกของเรานะครับผม ดาวที่มีการลักษณะของการบีบนะครับผมดาว ราหูดาวเสาร์ มาจนถึงดาวอังคารนะครับผมเป็น step ที่มาตาม pattern ที่ ความรู้ทางโหราศาสตร์เราเลยเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของภพสหัชชะนี่เองนะครับผม โอเคนะชั่วโมงนี้เดือนนี้นะครับผมมีความเครียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารนั่นต่างๆนานานะครับผมความสำเร็จมีได้แต่ค่อยๆมาเพราะว่าดาวอังคารเรานั้นอยู่ในตำแหน่งนี้หมายถึงการแก้ปัญหาด้วยอย่างความอึดอัด พยายามสร้างแก้ปัญหาทุกอย่างวางรูปวางรอยให้ดีและทุกอย่างจะเข้ามาช่วยเกื้อหนุนกันให้ดีขึ้น ก็ ในเดือนนี้ปลายเดือนนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างจะ แน่นและเป็นรูปเป็นรอยเพราะว่าเป็นลักษณะของดินดินโคลนผสมน้ำ พอมีดาวอาทิตย์มาทุกอย่าง จากที่วางไว้พยายามต่อสู้มาอยู่นาน ปลายเดือนครับผมทุกอย่างดูดีเป็นรูปเป็นร่างแม้กระทั่งเรื่องของการติดต่อสื่อสารอ่ะดาวพุธของเราเข้าในตำแหน่งเกษตรตำแหน่งมหาอุดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องของการเดินทางก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะก็ ช่วงแรกๆเหนื่อยหน่อย เกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด ปลายเดือนความสำเร็จเกิดขึ้นครับผมขอให้โชคดีทุกทุกท่านครับชาวราศีกรกฎครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับราศีต่างๆนะครับผม กับปัญหาเรื่องของมุมปลายหอกตัวนี้ของเดือนกันยายนนี้นะครับผม เดี๋ยวทุกๆอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับผมมุมปลายหอกก็จะเริ่มทำงานกันน้อยลงแล้วนะครับผมเพราะว่ากลางเดือนตุลานะครับผมดาวราหูของเราตัวนี้จะย้ายมาตรงนี้ ดาวอังคารของเราก็จะย้ายออกไปแล้ว ปัญหาทุกอย่างความอึดอัดใจทุกอย่างที่ล่าช้าไปไม่ได้ดังหวัง ก็จะเริ่มกลับมาดูดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดาวที่ทำการถอยหลังก็จะเดินหน้ากันมากกว่าเดิมนะครับผมโอเคครับผมผม ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับผมสำหรับมุมปลายหอกตัวนี้ทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปได้ครับปัญหามีไว้แก้ สติเอาไว้แก้ปัญหาทุกๆอย่างครับผม ผมฝากขอบคุณนะครับผมสำหรับทีมงานติดต่อของผมนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมให้เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปดีๆเหล่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำออกมาเพิ่มเติมมากกว่าเดิมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ